โจไปเอาเงินที่ไหนมาซื้ออะ
โจมีเพื่อนใจดีให้ยืมเงินมานะครับเพื่อนโจเขาเป็น ดาราดังครับแม่
โทษทีนะ คิดซะว่าทำเพื่อแม่ของเราแล้วกัน
ดาราดัง ใช่ทานหรือเปล่าลูกทานที่เขาอยู่โมเดลลิ่งเดียวกับลูกไง
คุณเป็นใครล่ะครับ
พี่รู้นะเว้ย ว่าเองกับมันน่ะ น่าจะไม่ได้เป็นแค่เพื่อน พี่แค่อยากให้เองน่ะช่วยไปรื้อฟื้นความทรงจำเพื่อนเองหน่อย
คุณอย่าลืมสิว่าคุณเป็นของใคร ถึงจะอยากได้แค่ไหนคุณต้องหัดหักห้ามใจตัวเองไว้บ้างนะ
ผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับเขาต่างหากที่พยายามทำอะไรผมอะ
พี่โจก็ยังไม่ตาย แล้วผมต้องหาเขาให้เจอ เมื่อกี้ลุงพูดเหมือนกับว่าเมื่อตอนภาคหนึ่ง พี่ตรงไม่ได้เล่นฉากฟันดาบด้วยตัวเองหรอก แล้วถ้าไม่ใช่หลังพี่ตรง มันเป็นหลังใคร
iQIYI。